จีนไม่พอใจญี่ปุ่นสั่งห้ามการส่งออกไมโครชิป รัฐบาลญี่ปุ่นออกคำสั่งควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีไมโครชิปล้ำสมัยในสัปดาห์นี้ ซึ่งถูกมองว่ามีจุดประสงค์พุ่งเป้าไปยังจีน และสะท้อนภาพการดำเนินมาตรการจำกัดต่างๆที่สหรัฐและเนเธอร์แลนด์ออกประกาศมาเมื่อเร็วๆนี้ ในคำสั่งล่าสุดกรุงโตเกียวระบุรายชื่อเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ ยี่สิบสาม รายการที่ถูกห้ามส่งออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมไปถึงอุปกรณ์ผลิตไมโครชิปล้ำสมัยต่างๆด้วย โยชิอากิ ทาคายาม่า จาก Japan Institute for International Affairs ในกรุงโตเกียวบอกกับ วี โอ เอ ว่ามาตรการจำกัดการส่งออกครั้งล่าสุดนี้จะส่งผลกระทบต่อความสามารถของจีนในการผลิตชิปล้ำยุคได้และระบุว่ามาตรการของญี่ปุ่นส่งเติมเต็มมาตรการควบคุมที่นำโดยสหรัฐเพราะว่าจำนวนบริษัทที่มีศักยภาพในการผลิตชิปล้ำสมัยนั้นมีจำกัดอย่างสุดๆ และว่ามาตรการของญี่ปุ่นไม่เพียงแต่จะทำให้การที่จีนจะนำเข้าชิปทันสมัยนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ยังจะทำให้การผลิตก็ยากไปด้วย มาตรการควบคุมฝั่งตะวันตก สหรัฐออกคำสั่งห้ามส่งออกไมโครชิปล้ำสมัย และเทคโนโลยีผลิตเซมิคอนดักเตอร์บางรายการไปยังจีนเมื่อเดือนตุลาคม และเรียกร้องให้พันธมิตรชาติตะวันตกต่างๆดำเนินการตามเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์หลักของโลก ออกคำสั่งมาตรการแบบเดียวกันในเดือนมิถุนายน สหรัฐประกาศว่าตนต้องการจะหยุดกรุงปักกิ่งไม่ให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อจุดประสงค์ทางการทหาร ในการประชุมสุดยอดประเทศกลุ่ม จี เจ็ด เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ญี่ปุ่น พันธมิตรทั้งหมดยอมรับความจำเป็นที่ต้องลดความเสี่ยงของการที่จีนใช้อำนาจทางเศรษฐกิจข่มขู่ผู้อื่นและเพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาจีนสำหรับเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ ทาคายาม่าให้ความเห็นเพิ่มเติมว่ามาตรการที่สหรัฐเนเธอร์แลนด์และญี่ปุ่นประกาศใช้นี้จะมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสามารถของจีนในการไล่เทคโนโลยีของตะวันตกให้ทัน ทั้งยังจะสกัดกั้นความสามารถของจีนในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์อันล้ำสมัย และการยกระดับความสามารถการผลิตในระยะสั้นและระยะกลางด้วย ทางนี้คำประกาศของญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากสหรัฐและเนเธอร์แลนด์ตรงที่ไม่มีการระบุชื่อจีนในฐานะเป้าหมายของมาตรการจำกัดการส่งออกนี้ แต่มีรายละเอียดเพียงว่าจะมีผลต่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศเท่านั้น ถึงกระนั้นกรุงปักกิ่งก็ได้ออกมาแสดงท่าทีโกรธเคืองต่อเรื่องนี้แล้ว เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า ญี่ปุ่นนั้นไม่สนใจต่อความกังวลอย่างรุนแรงของจีนและยืนยันที่จะเดินหน้าปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการส่งออกที่ชัดเจน แล้วว่าพุ่งเป้ามาที่ยังที่จีน เราจะจับตาดูผลกระทบของมาตรการเหล่านี้ และจะปกป้องผลประโยชน์ของเราอย่างแน่วแน่ ขอบคุณที่มาของข่าวจากสนุก สนุก ดอท คอม